เกินห้าคนนี่พี่ดีใจท่าแล้ว น้องวึง ซองแล้วร้อยล่ะ เดี๋ยวจั่ง อั่น เดี๋ยวก็สิย่างไปเอาเด้อบัดทีนี้ เออ คุณ อ้ายบรรจบ เจ้าไปหา อั่น ยายไพยัง ตด <chuckles> ตด อั่น ตดยู้ ยู้เลยว่าซั้นว่า แม่นอีหลีล่ะ <giggles> เขา เขา เขาเอาลม เขาเอาลมบน เราเอาลมจาก อั่น อั่น เราก็ผายลมของเราเองก็ได้เนาะ น้องวึงเนาะ แม่นบ่ <chuckles> ขอบคุณ สาม ไลก์ เออ ขอบคุณ สามล้านดวงใจ แล้วก็ เจ็ด เลิฟด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นน้องถี อั่น บอกว่า อั่น ปกติสิบ่เห็นน้องถีแกขึ้นยาวเนาะ อั่น น้องถีบอกว่ามื้อนี้สิจอดไว้จักห้าชั่วโมงว่าซั้นว่า เอ้า ก็เลยถามบอก เอ้า น้องถี น้องถีซั้นดอก เป็นหยังคือ อั่น ปกติคืออย่างเต็มที่ก็สิยี่สิบนาทีอิหยังซี้นะ เออ บ่เคยเห็นน้องถีขึ้นโดนปานนี้ซั้นดอก น้องถีเลยบอกว่า อั่น ขึ้นประ อั่น ขึ้นประชดพี่ยูซื่อซื่อนี่ล่ะว่าซั้น อั่น บ่เห็นมันมีลมบนนำเขาหลายก็เลยสิจอดมันไว้จั่งสิเบิ่งว่าซั้นว่า เห็นน้องถีบอกเนาะ <chuckles> บ้านยายไพก็ มื้อวะ มื้อคืนนี้ก็เห็นยายไพบอกว่า อั่น เทิงไอ้บ้านอิหยังเกาะ อั่น พูดไม่เก่ง แล้วก็บ้านซาคามะ ตอนนี้ก็บ่มีลมบนแล้วว่าซั้น มิดอิงติ่งเลยว่าซั้น แกก็เลยเอา เอา เอายายไพกับแมวคู่ใจขึ้นเบิ่ง ก็มื้อคืนนี้ก็ ก็ขึ้นสี่ชั่วโมงก็ ก็บ่เห็น ก็บ่ทันเห็นมีลมบนเดะ วันนี้เห็นเจ๊จัด ผู้บ่าว ขำมากค่ะว่าซั้นว่า ฮะ <chuckles> วันนี้เห็นเจ๊จัด ผู้บ่าวขำมากเลยว่าซั่นว่า ขอบคุณนะคะพี่โอภาส ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เลิฟเจ็ด เลิฟเจ็ดนี่ก็คือพี่ พี่โอภาสของเราเนาะ เออ แม่น แม่นนั่นล่ะ ว่าซั้นว่า บางบ้าน ร่มบน เจ็ดร้อย แต่ไม่พูดอะไรว่าซั้น แม่น แม่นจ้ะ อั่น เจ็ดร้อยบ่เว้าหยัง แต่ แต่เขาเจ้าก็ได้อันนั้นเดะ อั่น น้องวึ่ง เขาเจ้าก็ได้หลังคาได้ทรัพย์ไง เออ พี่เทพ สวัสดีพี่เทพ โอ๊ย พี่เทพมาเข้าไลฟ์สด ขวัญเอ๊ยมากู ขวัญเอ๊ยมาเด้อ พี่เทพอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ด้วยเด้อ กดเลิฟให้ด้วย พี่เทพมังกรหยก ทุจ้า จากน้องสาวหวึ่งของเราเนาะ อืม ไอ้น้องสาวหวึ่ง อ่า พี่เทพแกเป็น อั่น อั่น สายดันเด้อ แกมักดันทั้งหน้า ดันทั้งหลังเด้อน้องวึ่ง พี่เทพน่ะ คุณอนันต์ สวัสดีครับ มาดามสุ คุณอนันต์ขออนุญาตให้กุญแจเด้อ ถ้าใครไม่อยากได้กุญแจบอกมานะคะ เดี๋ยวจะเอาออกให้ เราทั้งพูดทั้งร้องทั้งเต้น ไม่เห็นมีลมเลย แม่น โอ๊ย เต้น เต้นจนลมออกดาก ของเราก็สิมีแต่ลม ลมออกดากนั่นล่ะน้อง น้องหวึงเอ๊ย ก็สิแม่นลมอันนั้นล่ะเบิ่งทรง <chuckles> ดัน ดันหลังหวึงก่อนพี่เทพว่าซั้นว่า <laughs> ไอ้เทพ ได้ยินบ่ <chuckles> <laughs>